Blox Fruits <laughs> ไม่ใช่ King Legacy ต่อจาก part ที่แล้วคือเราเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับผมฆ่าบงฆ่าบอสแต่ไม่ได้ฆ่าสักตัวยกเว้นออสแล้วเราก็กลับมายังอาณาจักรดำเพื่อฟาร์มต่อเส้นทางสู่การไปโลกสองแล้วผมซึ่งบอกเลยว่าโลกสองนี้เวล สองพัน กว่าที่จะไปได้ my god และในระหว่างทางก็เจอคนทักทายแบบแรงๆไปหนึ่งที แล้วเจอนกกาเหว่าสีฟ้าไร่กวดมียังหมา แล้วหลังจากนั้นก็ฟาร์มต่อโดยที่ไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่ผมจึงถึงจะไปเกาะต่อไปได้ ถ้าจะให้พูดก็พูดเถอะครับผมฮะ map นี้ผมไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยนะครับผมฮะแต่มีเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญสำหรับผมมากก็คือ การไปโลกใหม่และก็ไปลงดันหาเคียวให้ได้ นั่นแหละครับผม ดีไหมไม่รู้ที่รู้คือมันกินไม่ได้แต่เท่จัดๆคุณอาจจะคิดว่าการหาเคียวนั้นเป้าหมายอาจจะยากเกินไปนะครับผมแต่จงจำไว้ว่า จงตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์แม้ไม่ถึงก็ยังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว ง่ายๆเลยก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เคียวนะครับผมแต่ว่าได้ผล legend สักสองสามผลก็ยังดี แม้ว่ามันจะไม่มี log pose นะครับผมฮะแต่ว่า sense แห่งการเดินทางบอกผมว่าถึงเวลหกร้อยเราต้องไปต่อ อ่ะ ตอนนี้ผมฟาร์มอาณาจักรดำไว้หกร้อยแล้วว่ะผู้ชมฮะผมว่าเราต้องไปเกาะต่อไปได้แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าไม่เท่าไหร่กูจำป้ายไม่ได้แม่งมันมี log pose บอกด้วยผู้ชมฮะโอ้ย <coughs> มาครับผมฮะเราจะขี่เรือกันไปนะครับผมอุ้ยอะไรยะตัวอะไรบินอยู่นะ ยู เอฟ โอ ครับผมชัวร์ใช่มันคือ ยู เอฟ โอ ครับผมฮะซื้อเรือ ห้าพัน ไปเลยละกันนะครับผมไปเรือโคตรสวย เราต้องหาเมืองที่มีป้ายนะครับผมเราจะได้รู้ว่าเออไปไหนต่อนะครับผมผู้ชมฮะเมืองนี้มีป้ายนะครับผมดูหน่อยซิว่า เวลเท่าไหร่ถึงจะไปก่อนต่อไปหรือเอ้าไปได้ตั้งแต่ห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วกูฟาร์มเผื่ออย่างเยอะกูฟาร์มไปถึงหกร้อยนะ my god โมกูฟาร์มตั้งนานพอเวลแปดร้อยบวกแล้วก็ไปสกายเปียครับผมพอสกายเปียเสร็จแล้วก็เวล หนึ่งพัน เราก็จะไปที่เอ่อหมู่เกาะชาบอดี้แล้วเจอกันสองปีสาม day time skip ในตำนานใช่แล้วแหละครับผมฮะหัวว่างเปล่ามากไม่รู้ส้นตีนอะไรเลยนะครับผมถึงขนาดฟาร์มเผื่อไปตั้งเยอะแล้วเมื่อเราวางแผนกำหนดทิศทางการเดินทางได้สำเร็จนะครับผมผู้ชมฮะถึงเวลาแล้วที่เราต้องออกเดินทางไปยังอาณาจักรทรายอาราบัสตานะครับผมและในระหว่างทางนั่นเองนะเราเจอคนพยายามและในระหว่างที่เรากำลังออกเรือเราเห็นผู้ใช้ผลบาเรียกำลังปีนนะครับผมเพื่อไปยังเกาะต่อไปด้วยตัวเองโดยที่เขาไม่เบิกเรือนะครับผมฮะเรามาดูกันสิว่าเขาจะทำได้หรือไม่นะครับผมผู้ชมและถ้าหากเขาพลาดนะผมเรามีเรือ standby พร้อมช่วยเขาเสมอนี่แหละครับผมที่เขาเรียกว่าใจสู้ครับผมฮะเบิกเรือทำไมทั้งที่ผลไม้ปีศาจเราสามารถไปได้เส้นทางข้างหน้าไม่ใช่ใครกำหนดเราต้องเป็นคนกำหนดเองเส้นทางสู่ภัตตาคารลอยฟ้าบาราติเย่และหนึ่งในความจริงของสัจธรรมของโลกนะครับผมว่าทุกคนต่างมีเป้าหมายและไม่ใช่ทุกคนนั้นจะถึงเป้าหมายได้สู้เขาไอ้หนุ่ม <laughs> ตกไม่นะขึ้นเรือฉันไอ้หนุ่มขึ้นเรือฉันเอ้าเรือดีดขึ้นมาขึ้นมาฉันจะให้นายเออนั่นแหละขึ้น ฉันช่วยนายไว้ไม่ได้ โทษทีใช่แล้วล่ะผมชายคนนี้ไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับผมฮะถ้าวิธีการนี้มันยากไปเบิกเรือไปผมว่าง่ายกว่าผมหันหัวเรือไปยังเกาะเกาะเดิมเพื่อดูชายคนนั้นผมว่าเขาจะสามารถไปได้อีกหรือไม่นะครับผมฮะแต่ว่าเป้าหมายของเราคือคือจะไปเกาะอาราบาต้าไม่ใช่เหรอวะเราควรจะไปอาณาจักรทรายเพื่อฟาร์มต่อไม่ใช่เลยเอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะครับผมเราไปกับไม่เจอใครแต่ดันไปเจอกับชายคนหนึ่งกำลังนั่งเรือโกโรโกโสโสกังและดูเหมือนว่าเขากำลังมีปัญหากับเรือของเขาเองด้วยนะครับผมหลังจากนั้นชายคนนี้นะครับผมกระโดดขึ้นมายังบนเรือของผมนั่งดีๆไอ้หนุ่มตรงนั้นมันอันตรายนะผมถามเขาไปว่าเจ้าสิไปไหนข้าจะได้ไปส่งโถกเขาให้ผมไปส่งที่เลดให้ตายถือว่าผมต้องไปที่เกาะอาราบัตตาครับผมส่วนเลดไปอีกทางหนึ่งเลยนะครับผมง่ายๆเลยก็คือคนละทางครับผมแต่ว่าผมก็ใจดีนะครับผมฮะไปส่งเขาให้ตายเถอะผู้ชมครับผมฮะผมกลายเป็นแท็กซี่แล้วอย่างนั้นเหรอแล้วให้ตายเถอะนะครับผมฮะทุกทีสินะเหตุการณ์แปลกๆมันเกิดขึ้นกับเราเสมอแหละอุ้ยเรืออะไรอะ แบ็คเพร์ลเหรอเฮ้ยมึงนั่งดีๆมึงนั่งดีๆแล้วมึงโอ้โหแต่ละคนนี่มึงซนจริงๆเลยคุณลูกค้าเดี๋ยวผมเวียนกลับไปรับเรือมันช้าแข็งใจไว้ก่อนแข็งใจไว้แข็งใจไว้ โอเคครับผมคุณลูกค้ารอดแล้วมึงนั่งดีๆเลย มึงนั่งดีๆเอออย่างนั้นแหละแล้วอย่าขยับอีกนะ โอ้ยและในที่สุดเราก็พาลูกค้ามาถึงจุดมุ่งหมายได้สำเร็จนะครับผมฮะทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องมาส่งมันด้วยซ้ำไปครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมฮะสังคมดีเริ่มต้นที่ตัวเราแล้วถึงเวลาแล้วที่เราต้องออกเดินทางไปยังเป้าหมายของเราครับผมเกาะทะเลทรายที่ควรจะไปตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ไปสักทีแล้วพอเราไปถึงเกาะปุ๊บนะครับผมฮะบรรยากาศเกาะเปลี่ยนไปทันที นี่ไงถึงแล้วเกาะทะเลทราย เอาว่ากูได้ฟาร์มสักที มา หูยเกาะใหญ่อะเนี่ยเกาะใหญ่อะเนี่ยผู้ชมฮะ เอ้าอะไรอะ <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลย ไม่เอาไม่นะ ทำไมอะมันเกิดอะไรขึ้นฟิลเตอร์เหรอเกาะมีฟิลเตอร์ด้วยเหรอเนี่ย โอเคครับผมฮะเกาะนี้เกาะทะเลทรายที่กำลังโดนพายุทะเลทรายเข้าครอบงำทั้งเกาะนะครับผมฮะหาจุด save ก่อนฟาร์มต่อนะครับผมฮะมีท่านี้ผมบอกเลยว่าฟาร์มชิวอ่ะผู้ชมฮะยิ่งเรามีคูณสองด้วยผมชอบคูณสองเกมนี้ว่ะผู้ชมฮะซื้อทีเดียวคือถาวรเลยนะครับผมฮะโคตรคุ้มจะจัดนะครับผมกูอย่างชอบเลยนี่ไงเปิดฮาคิสังเกตด้วยผู้ชมฮะไงโคตรเท่แล้วก็ใช้ท่านะครับผมเอาฮาคินะครับผมฮาคิเกาะ ปับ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 ยืนชิวตรงเนี้ย ดูเสร็จไงโคตรไวแล้วก็รับ quest ได้ผมแล้วก็ทำเงี้ยวนเวียนไปเรื่อยๆนะฮะหลังจากเราฟาร์มไปสักพักเราก็เจอกับผู้ใช้ผลลาวาที่บอกเลยว่าโคตรแรงจัดจัด อุ้ยทำไมโมเดล skin มันเท่จังวะผู้ชมฮะโอ้ยโห มึงตีกูทีเดียวเลยเหรอ โอ้โคตรแรงอะผลลาวากูอยากได้ผลลาวาคืนน่ะ อยากได้ผลลาวาคืนมาตีแรงจัง โอ้โหกูฟาร์มต่อเอออะไรอะไรจะมาแน่แน่แน่มึงคล่องใจแน่กูเป็นพีพีแล้วกูไม่เอาแล้วฟาร์มต่อดีกว่าเกอผมอยากได้ผลลาวาคืนแล้วว่ะผู้ชมโอ้ คุณผู้ชมครับผมคิดเป้าหมายต่อไปของผมได้แล้วนะผมสำหรับเกมนี้ก็คือ นอกจากจะเอาเคียวแล้วก็คือไปซื้อผลลาวาถาวรแล้วก็เอาเวกให้ได้นั่นแหละครับผมฮะเป้าหมายของเราเริ่มเมื่อเราเวลถึงหกร้อยยี่สิบห้าครับผมฮะ quest ล่าสมบัติปรากฏขึ้น อ่าหกร้อยยี่สิบหกแล้วนะครับผมฮะผู้ชมฮะเลื่อนสองเวลเลย มาเฮ้ยไม่ใช่ต้องรับ quest ข้างบนสิ quest ล่าสมบัตินะครับผมเออไม่เป็นไรผมรับมาแล้วเดี๋ยวเราเอ่อสักตัวแล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะช่วยไอ้ผลแสงหน่อยมันมันมันยากเหลือเกินนะครับผมฮะ มาเกิดแล้ว ช่วยกันเพื่อน my friend โอเคครับผมหกร้อยยี่สิบเก้าขึ้นสามเวลนะมาก็คือ quest นี้นะครับผมฮะนี่ไง quest ล่าสมบัติที่ผมช่วยตามหาโบราณวัตถุสองชิ้นอย่างนั้นเหรอโอเคครับผม อะไรเนี่ยผลลาวามึงแค้นอะไรกูเนี่ยกูจะไม่ทำทำอะไรให้เลย มาหนึ่งอันนะครับผมเหลืออีกหนึ่งอันตรงนี้นะครับผม โอเค รับไปเรียบร้อยทำไมน้อยจังอะร่างจากนั้นผมก็เวียนทำภารกิจอยู่ สองสาม รอบซึ่งไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมว่า อี พี ได้น้อยเหลือเกินก็เลยตัดสินใจฟาร์มต่อดีกว่านะครับผมและซึ่งเราไปฟาร์มที่ตัวใหม่เลยก็คือบอมแมนนะครับผมผู้ชมฮะหรือผู้ใช้ผลปีศาจระเบิดซึ่งนอกจากเราจะต้องแย่งฟาร์มกับเจ้าลาวาที่มันฆ่าเราไปแล้วนะครับผมเรายังต้องแย่งฟาร์มกับโปอีกนะครับผมผู้ชมฮะผู้ใช้สคริปต์นั่นเองนะครับผมผู้ชมฮะชีวิตใน King Legacy นี่โคตรจะอลเวงแบบจัดๆผมก็เลยตัดสินใจย้ายเซิร์ฟไปฟาร์มเซิร์ฟอื่นดีกว่าครับผมฮะจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะผมเพื่อความไวในการเพิ่มเลเวลนั่นเองแล้วเมื่อเราฟาร์มถึงเวลเจ็ดร้อยยี่สิบห้าถึงแล้วที่ต้องไปตีบอสของเกาะครับผมฮะคอกโคไดผู้ใช้ผลทรายมาครับผมฮะตอนนี้เวลเจ็ดร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับผมโคตรจะไวจะจัดบอกเลยว่ามีคูณสองนี่สำคัญจริงๆฮะคุณสามารถลดผลทรายได้ไหมอย่างนั้นเหรอไปผู้ชม บอสผลทรายจะฆ่านายเองคอกโคได มา นี่อยู่นั่นผู้ชมฮะอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นเอาว่า นี่คือนายเหรอนายนั่นนายเหรอคอกโคไดเปิดก่อนได้เปรียบเอาว่ามาเดมาเดเฮ้ยเฮ้ย หมัดไปหนึ่งทีหมัดไปหนึ่งทีปั๊บเข้าไป รอ cooldown จังหวะนี้อุ้ยผมลืมเปิดฮาคิเกาะเลยช่างมันนะผมไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องตรงไม่ต้องใช้กันแล้วบอกเลยท่านี้ก็พอท่านี้ก็พอเรียบร้อยผมว่ามันขาดความท้าทายว่ะ King Legacy บอสมันฆ่าง่ายเกินนะผู้ชมฮะหรือว่าผลโมจิมันฟาร์มโกงเกินไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผู้ชมฮะใช่ไหมหรือว่าผลโกงวะแต่เราก็สามารถฆ่าบอสได้แล้วนะครับผมหากเราอิงตาม Lost Map นะผมก่อนต่อไปที่เราจะไปก็คือเวลแปดร้อยครับผมฮะก็แปลว่าเราต้องฟาร์มอีกหลายเวลเลยทีเดียวนะครับผมฮะฟาร์มกันต่อและในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มอยู่นั้นครับผมเจอผู้ใช้เคียวอีกแล้วนะฟีนิกซ์อย่าแย่งฉันฉันฟาร์มก่อนอย่า อย่า โอ้ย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 มึงจมแรงจังอ่ะจมแรงจังอ่ะขอเวลานอกก่อนหนีแล้วจ้าหนีแล้วก็ ไปแล้วจู้ โอ้ยมันใช้เคียวนี่ว่า อุ้ยสวยจังอ่ะอยากได้เคียวมั่งอ่ะเมื่อไหร่จะได้ไปฟาร์มว่าโลกสองไหมโอ้ยทีเดียวฮาคิสังเกตกูหมดเลยกูหนีเลยทักกันแรงเกินไปแล้วนะแอบดูครับผมแอบดูเขาฟาร์มแอบดูฟาร์มแอบใช้ skill มามึงตายกู โอ้ อะไรอ่ะ และพอผมเวลแปดร้อยผมก็ออกเดินทางไปยังเกาะสกายเปียนะครับผมเอาลืมบอกไปตอนนี้ผมซื้อ game pass เรือแล้วนะครับผมให้ตายเถอะผมซื้อก่อน Blox Fruits อีกนะฮะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยมาเกาะนี้แล้วผมจึงไม่ได้ตื่นเต้นมากเท่าไหร่นะครับผมเสียดายจริงๆนะผมรู้งี้น่าจะมาตาม story เนาะถ้าหากใครจำได้คือผมเคยมาซื้อฮาคิสังเกตนั่นเองในส่วนของทางขึ้นเกาะจะมีปลากัวเล็กน้อยครับผมให้เราทำการกระโดดนะครับผมและที่สำคัญเลยระวังเมฆดักควายด้วยนะครับผมพอเมฆชั้นสุดท้ายไม่สามารถขึ้นไปเหยียบได้ให้ทำการ warp ขึ้นไปแทนด้วยวิธีนี้มันจะขึ้นไปง่ายกว่าหรือไม่ถ้าเกิดคุณมีผลปีศาจบินคุณก็บินขึ้นมาได้เลยหลังจากนั้นแล้วก็ฟาร์มต่อครับผมกับนักรบแห่งเกาะท้องฟ้านั่นเองนะฮะและก็ฟาร์มแบบยาวไปครับผมนะตอนนี้คือไม่รู้ว่าคลิปนี้ on air ตอนไหนนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเอาตามไทม์ไลน์ที่ผมเล่นก็คือ King Legacy ตอนนี้ผมเลเวลแซง Blox Fruits ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโคตรไวอะเกมเนี่ยเมื่อเราฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปฟาร์มบอลแมนข้างบนนะครับผมผู้ชมฮะผู้ใช้ผลปีศาจบอลอะไรสักอย่างนั่นเองนะครับผมและซึ่งบอลแมนก็คือ mini boss ประจำเกาะท้องฟ้านั่นเองนะฮะแล้วเมื่อเราฟาร์มถึงเวลเก้าร้อยเนี่ยผมเราต้องไปตีกับบอสใหญ่ประจำเกาะก็คือเอเนลนั่นเองนะครับผมฮะคลิปนี้เน้นไวไปเลยแล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะแล้วก็อยากจะเข้าโลกใหม่ไวๆด้วยนะครับผมเพราะว่าเกาะมันเยอะกว่านั่นเองมาครับผมตอนนี้เวลเก้าร้อยหนึ่งแล้วนะครับผมผู้ชม โอเค ตอนนี้เอ้ยถ้าเกิดฆ่ามนุษย์สายฟ้าฆ่าเอเนลเราจะได้โพด้วยโอกาส drop โพด้วยนะครับผมอยากได้โพอ่ะเบื่อมีดเบื่อดาบข้างหลังผมแล้วว่ามาผู้ชม ซุนโงกุลน่ะยังไงก็ซุนโงกุลใช่ไหม โคตรเหมือนโงกุลล่ะ เอาว่ามาครับผมเปิดเลยละกันนะครับผมฮะด้วยฮาคิราชันนะครับผมมาแล้วก็ตียาวอุ้ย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 พลังขึ้นเต่าชัดๆ โอ้โหขาดความท้าทายสุดๆนะครับผมนี่มึงบอสจริงปะเนี่ยมึงตายอย่างง่ายเลยให้ตายเถอะและในระหว่างที่เรากำลังฟาร์มอยู่นะครับผมเราไปเจอโปครับผมเจออีกแล้วอ่ะและโปเป็นของดำดินด้วยนะ <laughs> ผู้ชมดูนั่นโปครับผมโปแม่งดำดินตีอ่ะดูดิ ดำดินตีมันไปดำดินรับ quest ด้วยผู้ชมฮะ ดูดิไม่เห็นตัวดำดินอยู่เอาโปตายคุณผู้ชมดูครับผมฮะโปสู้ชีวิตคุณผู้ชมฮะ <laughs> ดำดินตีดำดินตี <laughs> สู้ๆนะโปสู้ๆไม่ดำดินตีอ่ะอ่ะกูช่วยอ่ะเห็นแล้วเวทนาจะจัดเรียบร้อย และที่สำคัญเลยก็คือพลังผลปีศาจของผมตอนนี้ สองพัน แล้วนะผมปลดล็อกท่าสุดท้ายได้สักที โคตรเท่เอาว่าและหลังจากที่เรากำลังฟาร์มสู่เวล หนึ่งพัน นะครับผมฮะสมาชิก clan เด็กข้างไข่ของเราก็มาหานะครับผมพร้อมกับผลไม้ปีศาจติดไม้ติดมือมาให้ก็คือผลแสงผลสั่นสะเทือนแล้วก็ผลสายฟ้านั่นเองนะฮะไว้เข้าไปแจกผู้เล่นใหม่ไว้ฟาร์มก็แล้วกันและที่สำคัญกันนั่นก็คือโพ drop ด้วยนะครับผมผู้ชมฮะให้ตายเถอะดวงอย่างดี Blox Fruits เรายังไม่ได้เลยว่าเราเข้าไปหาใน Blox Fruits เพิ่มเติมก็แล้วกันแล้วเมื่อเราเวล หนึ่งพัน แล้วก็เดินทางไปยังหมู่เกาะชาบอนดี้บอกเลยว่าโคตรจะไวจะจัด เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เรายุติการฟาร์มไว้ที่เกาะนี้ก็แล้วกันนะครับผมฮะไปพักผ่อนกันซะหน่อยและอย่างหนึ่งก็คือจะผลไม้ปีศาจไปแจกคนด้วยนะครับผมแล้วเราก็ไปเจอกับไอ้หนุ่มช่างกลนะครับผม ขอผลหน่อยครับ
ขอผลหน่อยครับ
อ้าวหาก่อนพี่ปะโอ้โหมึงกูมีแต่ legend น่ะ โบมีอะไรให้เขาปะ
สายฟ้าแล้วกันนะ
อ่าให้สายฟ้าเข้าไป เอาสายฟ้าไปเออนั่นแหละโบเอาไปพ่อหนุ่มวิโบดูดิเขาช่างกลน่ะ <laughs> ช่างกลแม่งเล่น King Legacy ด้วยว่ะโอ้โหไม่โง่จัดอ่ะ
ทำไมพี่ไม่ให้แบบ ผลยางยืดเนี่ยหมัดมวย
เว้ย นี่แหละผลนี่แหละวัยรุ่นโฟคิงเลกาซี่ไงล่ะโบรู้จักเปล่า
เออ
เนี่ย
ว้าว
นี่เขากินแล้วผลสายฟ้าเนี่ยกินแล้วแต่แล้วนะผมเราโดนหลอกครับผมเขาไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ซะงั้นน่ะ
เอากินแล้ว พี่มันไม่ได้เลเวลน้อยนี่หว่า
ใช่เหรอ
เลเวลมันเยอะ
เฮ้ยมันหลอกเรา
มัน มันปิด พี วี พี อยู่อะถ้าเป็นเลเวลน้อยมันจะขึ้นว่าแบบผู้เล่นคนนี้เลเวลต่ำต่ำกว่าห้าสิบแต่นี่แบบมันขึ้นว่าปิดพี
มันหลอกกับผลเราดิงั้นน่ะใช่ปะ ไอ้เหี้ยเดอะโฟคิงหลอกเราช่างกลหลอกเราโบพีพีดิพีพีดิโบโบท้าดิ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 
วี พี พี วี พีกับเด็กออกไปไหนไปไหน
ท้าช่างกลท้าช่างกลดิไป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  พี วี พี นั่นแหละไม่เอาครับโอ้เขาไม่เอาว่ะเด็กช่างกลเขาไม่กลัวใครไม่ใช่เหรอชนเว้ยอะไรเงี้ยชนเว้ยแม่เด็กช่างกลคนนี้ใจไม่สู้อย่างที่คิดนะครับผมผู้ชมฮะแต่แล้วความโชคดีก็เกิดขึ้นนะครับผมฮะเขาดันรู้จักผมซะงั้น
ไม่เอาครับ ตกใจหมด
<laughs> เฮ้ยโบดู
ตัวจริงใหม่เอาเขา เอฟซี
ดู
ด้วยพี่พี่มีโฟคิงไม่ได้
เฮ้ยเนี่ยคุยง่ายเลยโบคุยง่ายเลย เอฟ ซี กูเป็นช่างกล นายจริงแปะจริงเราจึงใช้บารมีของคนดังเพื่อนโน้มน้าวนั่นเองนะครับผมนายพีพีกลับมาให้ดูหน่อยโบเพื่อโบไหวไปพี่ท้าให้แล้วไป
มันไปโลกสองอะไรแล้วนะพี่เมื่อกี้ของที่มันใส่คือมันเป็นของที่อยู่โลกสอง
ใช่เหรอ เออไม่ต้องกลัวเราโบกกับโลกสองไปไปไปโบกเข้าไปแล้วไปมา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 โบไปดวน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 กับไปรุ่นช่างกล
ไปไหนแล้ว เขาหนีอ่ะ
เฮ้ยกลับมาก่อนนี่ไงโบเขาเปิดแล้วมามามาโบจัดการ ขอแบบดูเดือดนะโบอย่าแพ้นะโบเอาเคียวมาก็ได้มีศักดิ์ศรีช่างกลไปเดิมพันไปโบไป อย่าเข้ากัน เอา
เอาไปหมดเลยแถบนี้เอา
เอา ทีเดียวเลยเหรอ
ไม่รู้
ช่างกลกู
หมดแถบ
อะไรย่ะช่างกลกูทีเดียวตายเลยเคียวมึงโกงจังวะ
ไปทั้งแถบเลยพี่ใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งก็ตาย
<laughs> ช่างกลกลับมาแล้ว ช่างกลกูไปซะแล้วอ่ะโอ้ทีเดียวเท่านั้นมีเรือลงยังเด็กช่างยังครับอ่าโอเคเดี๋ยวกูส่งให้ได้อ่ะเอาไปหนุ่มช่างกลเด็กช่างรักจริงห้าร้อยเลยเหรออย่างแพงอ่ะแพงกว่า Blox Fruits อีกนะให้ผมทำไมเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่ามา
มีอะไร
อย่างนี้นี่นี่นี่เราสถาบันเดียวกันช่างกล
อือฮึ
โอเคแล้วสถาบันเดียวกันเนี่ยแม่ช่างกลเว้ยชนเว้ยขำด้วยว่ะขำด้วยแล้วแล้วช่างกลแห่งโฟคิงเลกาซี่นะครับผมก็ออกเดินทางไปตามเส้นทางเพื่อตามหาขุมสมบัติวันพีซต่อไป อี พี นี้จบครับผม บ๊ายบาย